เดี๋ยวชาวบ้าน ก็เตรียม น้ำมันจะลงไปท่วมตรงถนนสองสี่นี่แหละครับ
อ๋อถนนสองสีไหมครับ
ครับหลังจากผ่านตำบล ตะเคียนรามเสร็จก็จะลงไปที่
จุดนี้เป็นเส้นทางน้ำของตำบลตะเคียนรามซึ่งทางน้ำนี้จะไหลมาจาก เขื่อนห้วยติ๊กชูนะครับหนองแบกชนังทีนี้ตรงนี้เป็นจุดผ่านที่จะน้ำไหลไปทางอำเภอขุขันธ์ซึ่งมีผลกระทบกับชาวบ้านของตำบลตะเคียนรามจำนวนสามหมู่บ้าน หมู่ที่สี่และหมู่ที่แปดหมู่ที่สิบเอ็ด หลังจากนั้นน้ำมวลนี้ก็จะไหลไปกระทบกับถนนสองสี่ของเขตอำเภอขุขันธ์และไหลลงไปทางจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับทำทางการช่วยเหลือจะทำยังไงครับท่านครับ
แนวทางในเบื้องต้นนะครับ คือจะรีบเร่งระบายน้ำออกจากทาง ตรงนี้ให้ให้เร็วที่สุด
ครับ
พอไปถึงนกยูง พอไปถึงบ้านนกยูงก็จะผันน้ำไปทางทางละลม เพื่อป้องกันถนนสองสี่ไม่ให้มันท่วมที่สองสี่สองสี่นะครับ ก็จะผันน้ำออก ส่วนไปที่ละลมอีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะไปหมู่สี่หมู่สิบเอ็ด และก็หมู่แปดตามที่ท่านกำนันได้กล่าวไปนะฮะอันนี้คืออีกส่วนหนึ่ง แต่จริงๆเราจะผันไปทางบ้านนกยูงเยอะให้มากได้มากที่สุดครับผมครับก็ก็นี่เป็นแนวทางการการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นก่อน